กลับเข้าสู่ช่วง Market Talk นะคะ ช่วงนี้เอมม่าจะพามาชิมความหวานของน้ำอ้อยไร่ไม่จนโดยคุณปุ๋มประภัสราพรเหรียญทองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากจังหวัดราชบุรี
ใช่ค่ะ
นะคะ เมืองคนงามบ้านโป่ง <laughs> โพธารามนะคะ วันนี้เอาความหวานมาแจกคุณผู้ชมตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะคะ น้ำอ้อยที่นี่มีจุดเด่นอย่างไรคะ
ต้องบอกว่าเราเน้นเสิร์ฟความเป็นธรรมชาติ 100%ค่ะมีมาตรฐาน
ค่ะ
GAP รองรับเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่มีเคมีตกค้าง ไม่มีการผสมเคมีเพิ่มเติม
ค่ะ และไม่มีน้ำตาลด้วยเพราะใช้อ้อยจริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จังหวัดราชบุรีปลูกอ้อยเยอะ เรามีการคัดสายพันธุ์อ้อย หรือการเน้นการปลูกอย่างไรให้ได้น้ำอ้อยที่มีความหวานเท่าเทียมกันในทุกฤดูกาลคะ
ต้องบอกว่าเราอะค่ะเน้นเลือกสายพันธุ์เฉพาะ เราใช้พันธุ์สุพรรณบุรี
ค่ะ
50 พันธุ์เดียวที่คิดค้นจากกรมวิชาการเกษตรของไทยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรพิถีพิถันตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกแล้วก็แปรรูปแล้วก็เสิร์ฟผู้บริโภค
การปลูก
ให้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเสิร์ฟจากเกษตรกรตรงเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
100%
ค่ะ ทีนี้มันจะมีหน้าฝนหน้าแล้งเนี่ย บางคนบอกว่าหน้าแล้งอ้อยเปรี้ยว หน้าฝนอ้อยจืด อันนี้เราจะทำยังไงให้รสชาติมันแบบ หวานเท่าเดิมเหมือนกันทุกช่วงฤดู
คืออย่างนี้ค่ะ เราต้องเริ่มจากการใส่ใจเกษตรกรก่อนเลยว่า เราดูแลตั้งแต่การปลูก สอนเทคนิควิธีการปลูก
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงให้มีอ้อยและผลผลิตตลอดทั้งปี นอกจากมีวัตถุดิบตลอดทั้งปีแล้วเนี่ยหนึ่งเราต้องทำการันตีราคาว่าคุณมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวได้เจริญเติบโตได้ตลอดทั้งปี
อืม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นพอเขาเรียกว่าอะไรอะเต็มที่เกษตรกรแล้ววัตถุดิบที่เขาปลูกอะค่ะ มันก็เหมือนจะใส่ใจลงไปด้วย
ค่ะ
ดังนั้นเขาเรียกว่าอะไรคุณภาพที่เราได้รับกลับมาค่ะ มันก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวานความหอม
ค่ะ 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 ทีนี้บางคนเนี่ยอาจจะเห็นรถน้ำอ้อยที่เป็นรถกระบะแล้วมีเครื่องหีบกึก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 วันนี้เนี่ยอันนั้นคือต้องรอรถมาแล้วถึงจะได้กินถ้ารถไม่ผ่านหน้าบ้านเราเนี่ยเราจะไม่ได้กินนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือบางวันเขาป่วยเขาหยุด เราก็อดกิน วันนี้มาเป็นรูปแบบกระป๋อง มาเป็นรูปแบบถุงเป็นซอง เอ๊ะ คิดมาได้ยังไงถึงทำเป็นแบบรูปแบบนี้คะ
คือจริงๆ ตอนแรกเราก็เริ่มจากการคั้นขายแบบสดไทยรสเลย
ค่ะ แบบนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ แต่พอเราประสบปัญหาว่าเอ้ย shelf life มันสั้นเกิน อายุสินค้าอยู่ได้ 2-3 วันเอง จะทำให้ผู้บริโภคได้ทานของสดและอร่อยทำยังไง
ค่ะ ค่ะ
เราก็ใส่เทคโนโลยีเข้าไป อย่างผลิตภัณฑ์ด้านหน้าค่ะจะเป็นตัว
เป็นยังไงเอ่ยหยิบมาเลย นี่แบบไหนคะ
แบบนี้ค่ะ เป็นพาสเจอร์ไลซ์ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นกระป๋อง
อันนี้จะอยู่ได้ 10 วัน เพราะเราฆ่าเชื้อ
มันจะไม่ใช่เป็นฝาแบบมันคือฝาแบบนี้เหรอคะ
แบบพาสเจอร์ไลซ์
เหมือนกันปะ
คนละตัวกันค่ะ
อ๋อ มันคนละตัว มันเป็นแบบพร้อมเจาะ มันเป็นฟลอยด์คุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนกระบอกอ้อยเลยนะคะเนี่ยเป็นฟลอยด์
ใช่ค่ะสามารถ
เราก็เอาหลอดมาเจาะปุ๊บกินได้เลย
ดีไซน์ต่อกันเป็นห้องได้ ใช่ค่ะ
อ๋อ
อย่างตัวที่ ถืออยู่ใช่ค่ะ
เอ็มบ้าถืออยู่
ก็อันนี้จะอยู่ได้ 10 วันพาสเจอร์ไลซ์หอมหวานเหมือนอ้อยสดเลย
แช่ตู้เย็น
ใช่ค่ะ ต้องแช่เย็น
ค่ะ
แต่ถ้าอย่างตัวที่ทางบุ๋มถืออยู่เนี่ยค่ะ จะเป็นสินค้าแบบ 100%
ค่ะ
อยู่ได้ที่อุณหภูมิห้องเลยเป็นการพัฒนาสินค้าเพื่อพร้อมส่งออก
ค่ะ ค่ะขอดูอีกตัวนี้
ได้ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้พร้อมส่งออก มี HACCP มีฮาลาล มีเครื่องหมายการค้าทุกอย่างครบส่งออกได้เลย
ใช่ค่ะ
ส่งไปประเทศไหนแล้วบ้างคะ
ปัจจุบันคู่ค้าหลักของเราคือจีนค่ะ
เขาชอบน้ำอ้อยไทย
ใช่ค่ะ
รองมาจากทุเรียนนะคะ
<laughs>
แบบซองล่ะคะเห็นเป็นถุงซองก็มี
แบบซองนี้ก็จะมีหลายรสชาติเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเหมือน ตอบโจทย์ตลาดเด็กก็คือเป็นนมรสหวานเป็นนมผสมน้ำอ้อยค่ะใช้น้ำอ้อยแทนน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ อ๋อคือแทนที่เด็กจะได้กินน้ำตาลที่เยอะเกินไปแล้วทำให้เกิดโรคอ้วนเด็กๆมาทานถ้าเด็กชอบหวานก็มากินนมน้ำอ้อยแทน
ใช่ค่ะ
อันนี้มีขายที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะตัวนี้ตัวนมน้ำอ้อยเนี่ยตามโรงเรียนตามหน้าโรงเรียนหรือยังไงคะ
ถ้าเป็น ส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะจะเสิร์ฟตามจุดแฟรนไชส์ของเราปัจจุบันมีอยู่50จุดสาขาค่ะ
อ๋อ ค่ะโอ้โหมีการขยายแฟรนไชส์ด้วยไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชมน้ำอ้อยเดี๋ยวนี้โกอินเตอร์บ้างและแบบที่เราเห็นนี่อย่างนี้เลยตามห้างนี่คือแฟรนไชส์อะคะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะจะเป็นรูปแบบของแฟรนไชส์ในประเทศของเรา
ค่ะ
อย่างตัวที่ปั่นโชว์2รสชาตินี้จะเป็นตัวที่ขายดีเป็น
ค่ะ
the best seller เลยก็คือตัวน้ำอ้อย
ค่ะ
100% แล้วก็ตัวน้ำอ้อยผสมวุ้นมะพร้าวค่ะ
ค่ะ ตอนแรกอะเข้าใจผิดตลอดว่าเราปั่นนานๆแล้วเหมือนเบียร์นะแช่น้ำจะกลายเป็นวุ้นอันนี้ไม่ใช่เป็นวุ้นฟ้าผสมเรานึกว่าอ้อยผสมแบบเหมือนวุ้นอ้อย
อือฮึ อือฮึ ใช่ค่ะ
นะคะก็
<laughs> เป็นน้ำอ้อย 100% เลยค่ะ
อันนี้คือเป็นแฟรนไชส์ที่ขายอยู่แล้วแล้วอย่างเงี้ยบ้านอยู่เชียงใหม่บ้านอยู่สตูลอะไรอย่างเงี้ยน้ำอ้อยเราจะไม่บูดเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะเพราะว่าเราใส่เทคโนโลยีการพาสเจอไรส์ไปจากน้ำอ้อยสดที่อยู่ได้ 2-3 วันจะกลายเป็นน้ำอ้อยที่อยู่ได้ 2-3 สัปดาห์โดยไม่มีการแต่งสีไม่ใส่วัตถุกันเสีย
ค่ะ ค่ะ
ใดๆเลย
อ๋อสีที่เราเห็นนี่คือสีอ้อยจริงเลย
ใช่ค่ะ
บางร้านเราอาจจะเห็นเนาะว่ามันจะเขียวแบบเขียวเวอร์อะค่ะเขียวแบบว่าเอ๊ะฉันจะกล้ากินไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือกินแล้วสีเขียวติดลิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันแต่ที่นี่คือแท้แน่นอน
อ่าฮะ อือฮึ ใช่ค่ะ
100% ด้วยนะคะทำไมถึงมีชื่อว่าน้ำอ้อยไร่ไม่จนคะ
ต้องบอกว่าเรายึดพันธกิจของตัวเองเนอะตั้งแต่คือบุ๋มเนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่2
ค่ะ
เราตั้งใจว่าเราก็เกิดจากเกษตรกรทำยังไงให้เกษตรกรไม่มีความยากจนมันก็สื่อสารผ่านแบรนด์ว่าไร่ต้องไม่จนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไร่ไม่จนแล้วผู้บริโภคได้อะไรผู้บริโภคต้องรวยไปกับเราด้วยใน
ค่ะ
รวยในที่นี้คือรวยสุขภาพเพราะว่าเราเสิร์ฟสินค้าธรรมชาติ
สุขภาพ
100% จากเกษตรกรถึงมือผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ
เท่ากับว่าเราวินทั้งสองฝ่ายเลยค่ะทั้งเกษตรกรก็มีความสุขผู้บริโภคก็ได้ของที่ดี
ค่ะ คนชอบหวานก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะมีน้ำตาลทรายน้ำตาลแปรรูปเป็นน้ำตาลแท้ๆจากอ้อยนะคะถึงจะทานก็ไม่ได้แนะนำว่าต้องทานมากแต่หมายถึงว่าทานแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเพราะเนื่องจากมันไม่ได้มีสารเคมีนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะคะอย่างนี้เห็นเมื่อกี้บอกว่ามีการดูแลเกษตรกรเนี่ยเราดูแลในรูปแบบของวิสาหกิจชุมชนหรือว่าเครือข่ายเกษตรกรแบบไหนบ้างคะ supply chain หรือแบบไหนคะ
มีทั้งสองแบบเลยค่ะก็คือเบื้องต้นเมื่อก่อนเราเนี่ยรับจากเกษตรกรโดยตรงแต่พอเกษตรกรเริ่มแข็งแรงแล้วเนี่ยเขาก็จะรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนเพื่อส่งวัตถุดิบมาที่เราแล้วเราแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร
ค่ะ อืม ค่ะ ถามได้ไหมคะว่ารับปีหนึ่งกี่ตันคะกี่ร้อยตันกี่ <laughs> โอ้โหทั้งจังนี่เหมาทั้งจังหวัดเมืองกาญเมือง
ประมาณ900 ตัน 900ตัน 3 จังหวัดแล้วค่ะ3จังหวัด <laughs> กาญนครปฐมแล้วก็ราชบุรีค่ะ
ทั้งเมืองกาญ โอ้โห ที่รถบรรทุกอ้อยที่ผ่านเวลาใครผ่านนั้นอาจจะเป็นของไร่
ไร่ไม่จน
ไม่จนนะคะบางทีคิดว่าเอ๊ะเราไปลงน้ำตาลหรือเปล่าไม่ใช่ไปทางไร่ไม่จนถ้าเป็นแบบอ้อยมีคุณภาพนะคะเดี๋ยวจะมาลองชิม2ตัวนี้ดูก่อนนะคะนี่ตักใส่แก้วให้แล้วคือในกระป๋องอันนี้สีเดียวกันรสชาติเหมือนกันไหม
ได้ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ
เดี๋ยวจะลองพิสูจน์ดูว่าเหมือนกันไหมเนาะชิมอันนี้ก่อน หวานหอมมีความกลิ่นหอมและมีความกลิ่นความสดใหม่
อือฮึ
เหมือนได้กินแบบตามรสที่เขาคั้นสดๆให้เราเลยอะค่ะคุณผู้ชมอันนี้อร่อยอันนี้แบบแรกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ชิมแบบที่เขาบอกว่าไว้ได้10 วัน
ใช่ค่ะ
แบบนี้10 วัน ที่จริงเราเจาะได้เลยไหมแบบจึ๊กเข้าไปเลย
เจาะได้เหมือนนมเหมือนฟอยล์นม
อ๋อไม่ต้องนี่เนาะนี่แบบนี้ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่าเนาะลองชิมดู
ค่ะ อือฮึ
รู้สึกเหมือนแก้วนี้มีความสดกว่า
อือฮึ
ให้ความสดกว่าแต่อันนี้หวานน้อยกว่า
อ่าฮะ
เหมือนรู้สึกเห็นปะคะหรือว่ารสชาติ
คือถ้าน้ำอ้อยยิ่งทานเย็นๆเจี๊ยบๆเนี่ยจะยิ่งรู้สึกอร่อยอ่าฮะ
อ๋อ มีความกลิ่นอ้อยออกมาอันนี้ค่ะ
เทคนิคค่ะ ใช่ อือฮึ
เดี๋ยวขอลองชิมแบบตัวนมบ้างดีกว่า
ได้ค่ะ
ของตัวนมจะเป็นอย่างไรนี่ชิมเผื่อเด็กๆนะคะ
อ่าฮะ
ว่ารสชาติจะหวานผู้ปกครองนี่จะให้ลูกทานได้หรือเปล่านี่เรามีหลอดอยู่
ได้ค่ะ อ่าฮะ
อาจจะไม่มีตัวฉีกนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นดิฉันอยู่บ้านอาจจะกัดเลยนะคะแต่ว่า <laughs> อันนี้ออกทีวีอาจจะเก็บภาพลักษณ์นิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ลองฉีกดูฉีกดู
อือฮะ
ทำแปรรูปหลากหลายรสชาติมันมีนมด้วยมีแล้วกระป๋องสีดำเป็นอะไรคะเดี๋ยวนะ
เป็นสายพันธุ์ใหม่ค่ะเป็นสายพันธุ์อ้อยดำก็คือเหมาะสำหรับสาย healthy แคลอรี่น้อยหวานน้อย
อ๋อ
feeling เหมือนน้ำเฉาก๊วย
บ้านดิฉันพังงาภูเก็ตนี่นะคะดังมากเรื่องน้ำอ้อยดำเขาผสมใบเตยเขาจะต้มกับใบเตยเป็นมีชื่อเป็นจีนๆหน่อยขายดีมากต้องต่อคิวเลยนะเขาบอกดีเพื่อสุขภาพล้างไตล้างอะไรอย่างนี้ด้วยนะอ้อยดำนี่อย่างเงี้ยเลยเล็กๆอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีแอนโทไซยานินช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะในผลไม้เปลือกดำนะคะ
อ๋อ ไม่หวานนะอ้อยดำนี่จะไม่หวาน
ใช่ค่ะ
โอ้โหดีมากเลยดิฉันจะไป ตัดอ้อยดำก็ต้องกลับบ้านทีนึงนะคะก็ไม่ไหวนะคะต้องอาจจะเสี่ยงงูเสี่ยงอะไรอย่างนี้วันนี้แบบกระป๋องให้เราได้ซื้อเลย
อ่าฮะ ลองชิมสีดำก่อนไหมคะ
ชิมสีดำก่อนให้ทีมงานหากรรไกรให้หน่อยจะได้ชิมโอ้โหอ้อยดำนี่
ได้ค่ะ
จะบอกว่า เป็นสูตร เขาเรียกว่า สูตรยาสูตรสมุนไพรเลยนะคะ
ใช่ค่ะเราใช้กระบวนการทุบแล้วต้มค่ะต้มกับน้ำเพื่อดึงศักยภาพคุณภาพความหอมของอ้อยดำออกมา feeling จะต่างกับน้ำอ้อยเขียวเลยค่ะ
ใช่คนละแบบแต่ก็คือใครที่ชอบสาย healthy อันนี้ต้มผสมใบเตยไหมคะหรืออย่างเดียวล้วนๆเลย
น้ำอ้อยล้วนๆเลยค่ะ
โอ้โห คั้นมาได้ขนาดนี้เก่งมากเลยนะคะกับน้ำอ้อยดำเนี่ย
อืม อืม
อร่อยมากเลยค่ะสำหรับน้ำอ้อยดำเพื่อสุขภาพ อ้อยเขียวนะคะเพื่อความสดชื่นนะคะนี่เราได้กรรไกรมาแล้วนะคะเราจะชิมรูปนมดูนะคะว่าอร่อยแค่ไหนนะคะนี่
โอเค ได้ ได้ค่ะ
มาแล้วต้องชิมให้ครบทั้งรายการนะคะนี่เลย ชึบ นี่เลยค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ สหกรณ์โคนมแถวนั้นเยอะนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เรารับจากหนองโพค่ะ
ได้นมเยอะ ค่ะอ๋อ อร่อยกว่านมทั่วไปค่ะเพราะมีความหอมหวานของอ้อยแต่จะติดหวานหน่อยนะเด็กอาจจะชอบหน่อย
อือฮึ ใช่ค่ะ
นุ้ยแนะนำขายราคายังไงคะถ้าแบบซองแบบนี้
แบบซองจะอยู่ที่14 บาทค่ะ
ค่ะก็ราคาปกติของนมทั่วไป
ใช่
แต่ถ้าเหมือนนมที่เราเห็นในเซเว่นก็จะราคาในร้านสะดวกซื้อนะคะประมาณนี้ก็คือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ให้ลดความหวานเพื่อให้เด็กไม่เกิดโรคอ้วนแต่ถ้าเป็นกระป๋องแบบนี้ขายยังไงคะ
ประมาณนี้ กระป๋องละ25 บาทค่ะ
ค่ะก็คือแล้วแบบนี้คะ
เท่ากันเลยค่ะ
เท่ากันแล้วแบบนี้คะ
ใช่ แบบนี้18 บาทค่ะ
ถ้าทำไมถูกกว่าคะ
ปริมาณน้อยลง
อ๋อมันไม่มีเขาเรียกว่าบัตกระป๋องอาจจะถูกกว่าอะไรอย่างนี้อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็ปริมาณน้อยลงด้วยค่ะ
แต่เดี๋ยวก็เท่ากันนะคะมองด้วยตาเปล่า
<laughs>
ค่ะโปรโมชั่นสำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการเติมความหวานในช่วงเช้านี้นะคะ ให้ยังไงเอ่ยวันนี้มาถึงรายการและบิดมาจาก Bitkub ด้วย
อ่าฮะ
ให้ยังไงเอ่ยวันนี้ถ้าเกิดลูกค้าบอกนี่กระป๋องละ25 บาทซื้อผ่านรายการจะเหลือราคาเท่าไหร่คะ
อ่าฮะ ตามที่ขึ้นในหน้าจอเลยค่ะก็คือจะอยู่ที่เซตละ350ซึ่งปกติราคาเต็มอะค่ะ500อัพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้โหจาก500อัพลดไป100 กว่าบาทเหลือเซตละ
350ส่งฟรีค่ะ
350 ส่งฟรีอีกต่างหากส่งฟรีส่งแท้แน่นอนมาพูดถึงเรื่องการร่วมงานกับ Bitkub เข้ามา Bitkub เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าได้รับการสนับสนุนอย่างดีค่ะเพราะว่า Bitkub อะค่ะหนึ่งเป็นเหมือนเป็นกระบอกเสียงให้เกษตรกรด้วยให้ไร่ไม่จนด้วยได้กระจายเขาเรียกว่าสินค้าให้คนไทยรู้จักมากขึ้นทั้ง channel ที่เป็นออนไลน์ออฟไลน์แล้วก็รวมถึงสื่อ
ค่ะ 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 ค่ะ
ต่างๆได้รับการ
ทำให้เราอยู่ได้
ใช่ค่ะ
นะคะเกษตรกรอยู่ได้แล้วก็เป็นการ ผลักดันขับเคลื่อนผู้ประกอบการให้สามารถไปต่อได้
ใช่รายเล็กๆค่ะ
โอ้โหอันนี้ก็ไม่เล็กนะคะปีตั้ง900 ตันนะคะเหมาอ้อยตั้งแต่3 จังหวัดนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะยอดขายเป็นอย่างไรตอนนี้
ปัจจุบันจะอยู่ที่ปีละประมาณ20
900 ตันเนี่ย
ล้านค่ะ
20 ล้านเลยทีเดียวหมายถึงว่า ยอดขายเฉพาะภายในประเทศหรือว่าส่งออก
รวมหมดเลยค่ะทั้งในและต่างประเทศ
อ๋อ ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่ทีเดียวนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดต้นสนใจนะคะก็สั่งได้เลยนะคะตอนนี้ราคา350จัดส่งฟรีอร่อยจริงๆแต่อยากที่จริงอยากส่งอย่างนี้ยให้ไปกินที่บ้านอ่ะ
เดี๋ยวเป็นโจทย์ค่ะเดี๋ยวรับไปทำ
นี่ถ้าต้องสนใจรับแฟรนไชส์เกิดแบบ
อือฮึ
อย่างนี้ก็ชอบแหละแต่หมายถึงว่าอยากกินแบบเย็นๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
แฟรนไชส์ขายยังไงอะไรยังไงติดต่อยังไง
ได้ค่ะปัจจุบันเนี่ยแฟรนไชส์เรามีอยู่3เซตนะคะ สตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ 89,000 บาทนะคะได้อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมขายเครื่องโต๊ะ
ค่ะ
kiosk ผลิตภัณฑ์
หมายถึงได้ตัวนี้ 2ตัว
ของเราทั้งหมด ใช่ค่ะ
ได้โต๊ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้อุปกรณ์พร้อมขายอุปกรณ์สื่อการตลาดทั้งหมด
ค่ะ ยกเว้นคนขายต้องไปขายเอง
ใช่ค่ะ
ที่เหลือเราจะให้หมดเลยนะคะหมายถึงตอนนี้ รับทุกจังหวัดไหมคะ
รับทุกจังหวัดเลยค่ะ
สามารถส่งน้ำอ้อยเนี่ยให้ทุกจังหวัดเลย
ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
โอ้โหนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างของหน้าจอนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะอุดหนุนสินค้าชุมชนช่วยคนท้องถิ่นทั่วไทยที่ Facebook Bitkub ไปติดตามได้เลยเพราะว่า Facebook ของเขาเนี่ยจะรวบรวมรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าที่คัดมาแล้วและที่สำคัญคัดมาทางรายการ TalkTogether เนี่ย อร่อยทุกเจ้าของดีทุกแบรนด์ที่สำคัญส่งจริงส่งฟรีอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ การันตีเลยด้วยรายการ TalkTogether นะคะอ่ะให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนะคะ ที่รับชมอยู่ทางบ้านนิดนึงนะคะ ให้แบบให้มาลองชิมน้ำอ้อยของเรา
ได้ค่ะก็ฝากน้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อยไร่ไม่จนนะคะ แบรนด์ของไทย สินค้าเกษตรไทย ช่วยอุดหนุนเกษตรกรไทยค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ TalkTogether แล้วนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์สั่งซื้อได้ สนใจความหวานแบบธรรมชาติสั่งซื้อได้ สนใจแฟรนไชส์สร้างอาชีพสั่งซื้อได้ หรือกำลังมองหาสินค้าส่งออกก็มาสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ น้ำอ้อยไร่ไม่จนวันนี้นะคะ คุณปุ๋มมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมนะคะกลับมาพบกับรายการ TalkTogether ของเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ กับเรื่องราวเนื้อหาสาระดีๆ สนทนาทุกปัญหาของบ้านเมือง และพบกับสินค้าที่เราคัดมาแล้ว ให้คุณผู้ชมนะคะ ได้สามารถอร่อยไปด้วยกันกับพิธีกรของเราทั้งสองคนนะคะ วันนี้ดิฉันพร้อมกับทีมงานพร้อมกับคุณปุ๋มต้องลากันไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ